สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Big Bright นะครับจะมาสอนการใช้งานของกล่อง box set นะครับ เนี่ยฮะ ในกล่องนะฮะจะมีอุปกรณ์ให้ผ้าถุงมือนะครับแล้วน้ำยา2ขวดนะฮะตัวนี้เป็นน้ำยาเคลือบตัวนี้จะเป็นน้ำยาไล่คราบ สกปรกนะฮะขจัดคราบเหลืองกระดาษทรายแล้วก็กระดาษกาวนะครับ ลำดับแรกเลยนะครับน้ำยาตัวนี้นะครับเป็นตัวขจัดคราบเหลืองนะครับ ตัวนี้จะเป็นขวดสเปรย์ ฉีดนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูแค่คร่าวๆนะครับ จะไม่ได้ทำหมดทั้งโคมนะฮะเห็นไหมครับคราบเหลืองมันไหลออก หลังจากนั้น น้ำ ใช้น้ำเปล่านะครับหรือว่าจะมี สายยางก็ได้ นะฮะเห็นไหมฮะคราบเหลืองออก ในส่วนที่ผมฉีดนะครับ นี่ฮะเอาน้ำเปล่าล้างเลย นะฮะเริ่มใสแล้ว หลังจากนั้นเอาผ้าเช็ด นะครับ เราก็เริ่มวิธีการขัดเลยนะครับเริ่มจากเบอร์600กระดาษทรายที่ให้ไปนะฮะมันจะมีนี่ฮะเบอร์600เริ่มต้น ที่เบอร์600นะครับ จับให้ถนัดยังไงก็ได้จะพับหรือจะยังไงก็ได้ครับจุ่มน้ำนิดนึง แล้วก็ขัดไปเลยนะครับ ไล่ สังเกตนะฮะคราบเหลืองก็ยังออกอยู่ถึงตะกี้จะขจัดคราบด้วยรัวน้ำยาไปแล้ว คราบเหลืองก็ยังมีอยู่ พยายามขัดให้ทั่ว ขัดให้ใส นะครับไม่ให้มีรอยต่อ ค่อยๆขยับไปทีละนิดไม่ต้องชักมือยาวนะครับ ค่อยๆชักขนาดนี้กำลังดี ไล่ให้หมด หลังจากนั้น นะครับเราลองลูบ ด้วยน้ำเปล่าดู ขาวแล้วเห็นไหมพื้นมันต้องเป็นสีขาวอย่างนี้นะครับจากเหลืองๆมันจะต้องเป็นขาว อันนี้เราจะดูว่ารอยกระดาษทรายมันทั่วไหมที่เราขัดเช็ดเลย เช็ดแล้วรอให้แห้งสักนิดนึง นี่นะฮะเห็นนะฮะผิวมันเรียบแล้วแล้วมันจะเป็นขาวอย่างนี้มันจะออกเป็นสีขาวอย่างนี้อย่าเพิ่งไปตกใจนะครับว่าทำไมมันไม่ใสมันจะเป็นปกตินะฮะในการใช้กระดาษทรายขัดพลาสติกก็จะเป็นลักษณะนี้เห็นไหมครับ เป็นขาวๆแบบนี้อันนี้คือเบอร์600เบอร์แรกนะครับ หลังจากเบอร์600เสร็จแล้ว ต่อไปเป็นเบอร์ 1000อ๋อผมจะบอกว่าถ้าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าโฟมมันไม่มีรอยมันเรียบมันใสถ้ามันไม่ใช่ใสคือมันไม่ค่อยมีรอยขีดข่วนอะไรเนี่ยเราก็บางทีเราก็ข้ามเบอร์600ก็ได้ไปเบอร์ 1000เลยยังได้เลย ต่อไปก็คือเป็นเบอร์ 1000เหมือนเดิมครับ ขัดเหมือนเดิมไล่ไป ไล่ให้ทั่ว เมื่อกี้เราผมแค่นี้นะผมไม่ได้มาทั้งโคม นี่เป็นการทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ลูบไปลูบไปทั่วนะฮะ เสร็จแล้วนะฮะก็ ลองเช็ดดู ทั่วไหมถ้าดูอย่างเงี้ยจากสายตาคือทั่วแล้ว เราก็เบอร์ต่อไปได้เลยครับ หรือว่าถ้ามองไม่เห็นเราก็ต้องใช้ผ้าเช็ดให้แห้งอันนี้จะเป็นวิธีที่ช่างมือใหม่หรือว่าคนที่ไม่เคยทำ จะเห็นรอยได้ชัดเจนแต่อย่างนี้ผมชำนาญแล้วมันก็จะไม่เห็นรอยอยู่แล้วเพราะเราทำมาจนชำนาญแล้วครับตอนนี้เป็น 1,500 นะฮะตัวที่เบอร์ 1,500 ที่ให้ไป ปกติแล้วเบอร์ 1,500 เนี่ยจบเบอร์ 1,500 ก็เห็นจะเริ่มเห็นแล้วครับความใสของเลนส์เนี่ยมันจะเริ่มใสแล้ว พอแค่ 1,500 มันก็จะเริ่มใสแล้วแต่พอ 2,000 ปุ๊บมันก็จะใสปิ๊งเลยมันก็สามารถเคลือบได้ เสร็จแล้วลองเช็ดดูเหมือนเดิมนะครับเหมือนที่แรกที่เราทำเห็นไหมครับเริ่มเห็นมีความใสขึ้นมาแล้ว เริ่มใสแล้ว ต่อไปนะครับเบอร์ 2,000 เบอร์สุดท้ายนะครับ เห็นไหมครับความใสมาแล้วนี่ยังไม่ได้เคลือบเลยแค่เราขัดแค่4เบอร์ก็เห็นความใสแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดเราขัดแล้วมันใสแล้วถ้าเราไม่ได้เคลือบ โดยการใช้ไอตัวน้ำยาเคลือบของ ไฟหน้าโดยเฉพาะเนี่ยมันก็จะอยู่ได้แป๊บเดียวความใสมันจะมาแค่แป๊บเดียวแล้วหลังจากนั้นมันก็จะเหลืองแล้วก็เหลืองหนักกว่าเดิมอีกนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้เคลือบน้ำยาเคลือบ เช็ดดู เห็นไหมครับความใส ใสปิ้งเลยเห็นไหมครับ ลองเช็ดดูก็ได้ เช็ดปุ๊บมันก็จะเป็นเหมือนฝ้า อย่างนี้อย่าไปตกใจนะครับมันเป็นฝ้าแบบนี้แต่เวลาเคลือบแล้วมันจะใส หลังจากนั้นนะครับเราล้างทำความสะอาดเช็ดเรียบร้อยแล้ว เราก็ ใช้ตัวน้ำยาตัวนี้ครับเป็นตัวเคลือบ ตอนนี้เราต้องทำให้แห้งก่อนนะครับคือให้แห้งสนิทเลยก่อนที่จะเคลือบเพราะไปโดนน้ำไม่ได้มันจะเคลือบไม่ติดนะครับ ตอนนี้ให้ผิวมันแห้งอันนี้มีพัดลมเราก็ตากพัดลมไปก่อน นะฮะเป็นอันเรียบร้อยนะฮะแห้งแล้วนี่ผมจะเปิดน้ำยาแล้วก็จะเคลือบ น้ำยาตัวนี้นะฮะ สามารถ ใช้ได้ถึง3 คันเลยตัวนี้ใช้ได้ถึง3 คันแต่กระดาษทรายหรือว่าอย่างอื่นเนี่ยอุปกรณ์อย่างอื่นนะหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับถ้าไม่พอแต่ตัวนี้ใช้ได้ถึง3 คันค่ะปุ๊บ หมดเลย นะฮะผ้าผมก็จะมีไปให้2ผืนนะครับ ครับ แล้วแต่ถนัดนะครับใครจับผ้ายังไงจับเนี่ยเวลาทา ให้มันแนบ ในทางเดียวกันจากบนลงล่างนะครับโดยธรรมชาติของสมมุติโฟมมันอยู่อย่างนี้ก็ต้องจากข้างบนลงข้างล่างเวลาน้ำยามันย้อยเราก็ปาดได้นะฮะตามหลักธรรมชาติ เวลาเติมน้ำยาฮะนี่สำคัญหน่อยเติมน้ำยา เราก็จะเทน้ำยาอย่างเงี้ยปล่อยให้เขาหยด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 ไปเลยนะ แรกๆมันอาจจะไม่ออกเขย่าหน่อยเนี่ยชุ่มๆไปเลยนะครับรอบแรกเนี่ยชุ่มๆไปเลย นะฮะ น้ำยาชุ่มแล้ว เราก็เริ่มจากข้างบน นะฮะ รูดไปเลย เห็นไหมฮะความใสมาเลยทันที สมมตินะฮะอันนี้พื้นที่มันน้อยสมมุติมันน้ำยานี่มันเยอะอยู่แล้ว แต่ถ้าปกติแล้วรูดมาถึงนี่เลยนะครับถึงสุดเลยรูดจากด้านนี้มาถึงสุดนี่นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเรารูดไปแล้วมันมือเราไม่เรียบสมมติมันมีรอยต่อเราก็รูดมาแล้วก็รูดกลับได้นะครับ แล้วก็เติมน้ำยาเส้นต่อไป ต่อไปก็ รูดครับ เร็วหน่อยนะครับแต่ว่าเวลาเคลือบเนี่ยอย่าให้โดนพัดลมเพราะมันจะแห้งไวนะครับ เนี่ยเห็นไหมเห็นเส้นนี้ไหมครับ เห็นเส้นนี้พอเกิดเส้นปุ๊บเราต้องเติมน้ำยาเข้าไปแล้วก็ น่ะ เส้นที่ไม่โดนน้ำยาที่หายไปแล้วไปกลับได้เลยนะครับ สามารถไปกลับได้ แล้วค่อยเกี่ยวน้ำยาเข้าไป จนเสร็จให้ทั่วโคมนะฮะทำลักษณะนี้ไปจนทั่วโคมเลย นี่นะครับ พอจะเห็นไหม นี่เคลือบ แล้วฝั่งนี้จะยังไม่ได้เคลือบ มันจะเห็นความแตกต่างชัดเจน เห็นความใสไหมครับ โอเคเรียบร้อยครับเป็นอันจบเรียบร้อยอ้อเมื่อกี้กระดาษกาวใช้ตอนไหนกระดาษกาวโคมเนี้ยปกติมันอยู่ที่รถ เราก็ต้องแปะกระดาษกาวก่อนอันดับแรกนะฮะไม่ให้มันไปเพื่อป้องกันกระดาษทรายไปโดนตัวผิวรถนะครับจะเกิดความเสียหายได้ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้เรียบร้อยแล้ว โอเคครับ